นี่ทุกคนสามารถเลือก skin ได้เลยค่ะนี่อาร์ตี้เห็น skin พี่ไหมลูกพี่เป็นกอริลลาใส่ริบบิ้น
โอ้
โหสวยที่สุด
ก็เลยอาร์ตี้
เราได้ legendary มาไม่ใช่เหรอลูก
มันไม่น่ารักก็เลยไม่ใส่เลยที่ก็ถามไป
เฮ้ย
ทำไมบอทมันดุจัง
นี่แน่นี่แน่นี่แน่ มานี่เลยมานี่เลย ไปลงน้ำ เอ้าลงคู่
อ้าว
อ้าวอ้าว
โอ๊ย
เฮ้ยเราเอาเอาเอา
โอ้โห จบแล้วมานี่
โอ๊ยโอ๊ย
โอ๊ยลงน้ำไปเถอะ
จบแล้วเหรอเนี่ยไวมาก เอ้ามันตายเลยเหรอพี่
เออพี่ยังไม่ทันเล่นเลยน้อง
เอาไม่เป็นไรหนูก็ได้เล่นแค่กับพี่แหละตายเหมือนกัน
ใครกำลังต่อยกับมี เอ ไอ อยู่เลยสองตัว
อ้าว
แล้วบทที่ชนะคือบททีมจีอา
Five minutes later.
อย่าจับกอริลลาสุดสวยค่ะอย่าจับกอริลลาสุดสวย
ขวาใครขวาใครเสือสิงกระทิงแรก
ไม่ชีโอ้ยไม่ชี
เฮ้ยอย่าทำน้องอาร์ตี้พี่
นี่แน่โดนหนูเต็มเลยชิบหายเถอะ ดูบ้างไหม โดนน้องเต็มเต็มเลยเมื่อกี้อะไรติดตูดหนูอีกแล้วทีนี้
มันมีคนเอาที่ดูดซ่วมมาติดตูดหนู
ทีมเดียวกันแต่เข้าหัวหนูทุกเม็ดเลยนะพี่ลิน
เหลือ เอ ไอ เหรอ
เลยไม่อยากคุกวงใน
โอ๊ย
เออซ้ำอีกหนูนอนอยู่พี่ก็กระทะซ้ำหนูด้วยนะเมื่อกี้ เออ
อย่าทำลายน้องอาร์
ไหนดูสิปุ่มอะไรมันทำอะไรบ้าง
เน้นๆเลย หลังหัวเน้นๆเลยพี่มิลิน เราต้องลุมคนเดียวกันดิพี่
ได้พี่อยากกินจระเข้
ไม่นะบอดวิ่งไปแล้ว
ฉันงงอยู่เลยว่า
มันขึ้นอยู่กับน้องแล้วลูก
เล่นยังไง เฮ้ยทีมบอลชนะว่ะ
ที่ไม่มีมงกุฎก็คือ คาปิบาร่า
เฮ้ยมันเล่นยังไงเนี่ยสองคนเก่งเขาจะยืน
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ขี้โกง
โอ๊ย
จังหวะโดดพอดีเลย
ใครมาต่อยหน้าเนี่ยอดรูปเลย
พี่มีวิธีเล่นแปดคนแล้วเอาแป๊บนึง
โอเคโอเคค่ะ
อ่า
เฮ้ยปืนปืน
Let's go กระต่าย
Show me a move.
กระต่ายต่อยฉันกระต่ายต่อยฉัน
Why are you running?
กระต่ายกระต่ายเขาคุยกันได้อย่ายุ่งกับยายเลยลูก
อ้าว
คิดโกง
เออ
พวกมีอาวุธมันคิดโกง
เออ
เฮ้ยทำไมเป็นทำไมเราแข็งโป๊กเนี้ย
เออ
พี่มิลินเขามีอาวุธทุกคนเขาคิดโกง
เอ้ยไม่ไปหรอกไม่ไปหรอก ไม่ไป
อ้าว
ใครขออาร์ตี้จัดให้แล้วนะคะ
ขอบคุณด้วยนะคะท่านอนิมัติหนึ่งร้อยบาทเจ้าไม่ได้รอดแน่แม่ชีขวดนมเจ้าถูกหมายหัวแล้วอ้าว
หัวติด เดี๋ยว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 เลยเดี๋ยวเลย ใครใคร
หนูปาระเบิดอย่างสวย
เย้
ลาก่อน
เฮ้ยเราตายทีหลังไม่ใช่เหรอทำไมเราอยู่ที่หน้า เอ้ย
ไม่ใช่เกาะใครลูกคิดว่า
อโนนิมัสนี่ ของท่านกาโอเองเหรอเจ้าไม่รอดแน่แม่ชีขวดนมเนี่ย
ไป ไป
ลาก่อน
ไปไปทองนี่แหละ ทีเดียวสองคนเลย double kill แต่ kill ตัวเองด้วยไปเลย
สังเวย
ไม่มีใครรู้พี่มิลินเลย
รอบนี้
เกาะสะพานก่อน
อาร์ตี้
ทำไมสะพานมันเปาะเอ้ยทำไมน้องอาร์ตี้เกาะสะพานแน่นเลยอะ
เกาะสะพาน
สะพานแบบแน่นเลย
เทสระบบสมาชิกขอบคุณท่านอาเทมที่มอบสมาชิกหนึ่งรางวัลเป็นของขวัญนะคะ
โอ๊ยฉันจะตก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 
เหรอ
ฉันจะตกฉันจะตก
และแล้วพวกเรา
ก็พ่ายแพ้ต่อพี่มิริน
อ๋อ กิจกรรมจากทีมงาน
ยาชายายชนะแล้วลูก
ยายมัน ยายมันอำพรางด้วยหน้าแก่ๆแต่ง
ต่อย ต่อยยายจากบนหลัง
เฮ้ยจะเข้เราสแวกมาไง
เอ้ยนายคิดว่านายสแวักนายตามเทรนด์นี่หว่าไอ้หนู ผมมันเสือมีนาย
เออทำไมดีโอสยามไหมเราอ่ะ
เออ
อ๋อกดผิดปุ่มก็ว่ามันไม่มันไม่ตีเลย
รอบนี้เรือหมาเขาแบบตื่นเต้นใหญ่เลย
เออเขามีบัฟ
มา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  หนูกลับมาแล้ว
ว่าว่าแต่ทำไมเราเหลือกันสี่คนนะคะ หัวห้องก็หายไปไหนแล้ว
นั่นน่ะสิ
อยู่ในใจทุกคนเสมอค่ะทุกคนสู้
เอ้ยอะไรอะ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 อะไรน่ากลัวจัง
อะไรอะอะไรอะ
เอ๊ะเอ๊ะกระโดดกระโดดไง
Wait a minute.
I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
เดี๋ยวนะเราไปอาร์ตี้ไปอยู่ตรงนู้น
ทีเดียวตกน้
ๆพี่เป็นฉลาม
อาร์ตี้ต่อย
พี่อุตส่าห์
ลิ้นห้อย
ความสัมพันธ์ที่เรามีกันตอนตาแรก ๆ มันไปไหนแล้วน้องอาร์ตี้
ำหนูเล่นกับเขาแล้วหนูแพ้ หนูเลยมาเล่นกับพี่ พี่อ่อนกว่า headbutt headbutt เสียงก็
พี่อาร์ไม่ได้เหมือนหมานะคะ
Yeah, boy.
ว้าย
ใครไม่รู้ขอโทษ
อยู่ด้วยดิอยู่ด้วยดิ
สวัสดีค่ะสาวๆสวัสดีค่ะ เรามาเรามาคุยกันสักหน่อยไหม
ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่ค่ะ ว้ายปาไม่โดน
เหลือแค่เธอแล้วสินะ เฟลิท่า
Still fast as fuck.
เซเลชิฮามา
Come get some.
ทำไมไม่โดนสักทีวะตายเถอะเฟลิต้า
I'm fast as fuck, boy.
มันมันมันทนจังวะ
โยนโยนโยนแบะอ่ะไม่โดน
บอกสิว่าอยากมีชีวิต บอกสิโอ้
ต่อยกันเอง
ใช่ใช่
ใครไม่ คนจะไม่อยู่ใน
แม่เต่าเนเวอร์ใจนะ ไม่ใช่สวยจังเลยค่ะคุณผู้การค่ะ แม่เต่าแม่เต่าเนเวอร์ใจค่ะ แม่เต่าเนเวอร์ใจ เน็กไทสวยจังเลย เน็กไทสวยหยุดพูดได้เอง
อุ๊ยขนาดเสียงร้องไห้ยังน่ารักเลยค่ะคุณพี่อา น่ารักเหมือนเสียงจามที่บังเอิญจามพอดิบพอ ดีตอนถ่ายคลิป TikTok แล้วเอาไปอัพลงมันเสียงจามเลยค่ะ คนอะไรอะจะจามแล้วหยิบมือถือมาถ่าย TikTok อุ๊ยนี่อะไรอะนี่อะไรอะชิว
โอ๊ย